ทั้งวัดช็อกใครจะไปคิดพระที่ทุกคนกราบไหว้กลับซ่อนความลับสุดสะเทือนใจกลิ่นบางอย่างเสียงบางอย่างนำไปสู่ความจริงที่ไม่มีใครคาดคิดแล้วสิ่งที่ทุกคนเห็นต่อหน้าจะทำให้คุณอึ้งจนพูดไม่ออกเรื่องราวนี้จะเปลี่ยนความเชื่อของคุณไปตลอดกาลแฉพระปลอมความจริงสุดสะเทือนทำเอาอึ้งทั้งวัด เช้าวันหนึ่ง เสียงระฆังวัดดังขึ้นก้องทั่วหมู่บ้าน ผู้คนทยอยกันเข้าวัดอย่างเงียบสงบ ในศาลาหลังใหญ่ พระรูปหนึ่งกำลังนั่งเทศนา เสียงนุ่มนวลฟังดูศักดิ์สิทธิ์ สายตาของชาวบ้านจ้องมองด้วยความศรัทธา แต่บางคนเริ่มสังเกตเห็นบางอย่างแปลกไป กลิ่นธูปผสมกับกลิ่นน้ำหอมจางๆลอยมากระทบจมูกหญิงชราคนหนึ่ง เธอขมวดคิ้วเบิกตากว้าง ทำไมพระถึงมีกลิ่นน้ำหอม เธอกระซิบถามคนข้างๆเบาๆทุกคนเริ่มสังเกต จีวรของพระดูใหม่เกินไป ไม่มีรอยยับไม่มีคราบฝุ่น พระรูปนั้นเริ่มสวดมนต์ แต่เสียงสวดไม่ถูกจังหวะ เหมือนคนจำบทได้ไม่ครบ ชายคนหนึ่งยกมือถือขึ้นแอบถ่าย ซูมไปที่พระรูปนั้น มือของพระมีเล็บทาสีจางๆเสียงฮือฮาเริ่มดังขึ้นในหมู่คนฟัง บางคนลุกขึ้นยืน บางคนมองหน้ากันด้วยความสงสัย ทันใดนั้น เด็กชายคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ มองพระแล้วพูดเสียงดังลั่น แม่นั่นแม่หนู เสียงเงียบลงทันที ทุกสายตาหันไปมองเด็กคนนั้น พระรูปนั้นตัวแข็งทื่อ เหงื่อไหลซึมออกมาจากหน้าผาก หญิงชราลุกขึ้นชี้นิ้ว ถอดจีวรออกเดี๋ยวนี้ เสียงสนับสนุนดังขึ้น ใช่เอาความจริงมาพูด อย่าหลอกพวกเรา พระรูปนั้นเริ่มถอยหลัง น้ำเสียงเริ่มสั่นเครือ เสียงหมาเห่าไล่ บรรยากาศในวัดเปลี่ยนเป็นความโกลาหล กลิ่นเหงื่อและฝุ่นตลับอวน หัวใจของทุกคนเต้นแรง ชายคนหนึ่งกระโดดขึ้นไปจับแขนพระ ดึงจีวรออกเต็มแรง สิ่งที่ทุกคนเห็นสิ่งที่ทุกคนเห็น ทำให้ทั้งศาลาถึงกับตะลึง ใต้จีวรสีเหลืองนั้น คือหญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง เธอสวมเสื้อกล้ามสีดำ กางเกงยีนขาสั้น หน้าตาเต็มไปด้วยเครื่องสำอาง ริมฝีปากแดงฉาน ขนตาปลอมยาวจนเห็นชัด เล็บมือยังมีรอยทาเล็บสีชมพู เสียงฮือฮาดังสนั่น โอ้ยจริงด้วย หลอกกันชัดๆหญิงคนนั้นหน้าซีด น้ำตาเริ่มไหลอาบแก้ม มือสั่นเทาพยายามปิดหน้า ชายคนหนึ่งตะโกนขึ้น เธอเป็นใครทำแบบนี้ทำไม หญิงคนนั้นพยายามจะหนี แต่ฝูงชนล้อมไว้แน่นหนา เสียงพระจริงๆจากกุฏิด้านหลังดังขึ้น หยุดเดี๋ยวนี้เกิดอะไรขึ้นกัน พระรูปนั้นเดินเข้ามา สีหน้าเคร่งเครียด มองภาพตรงหน้าอย่างไม่อยากเชื่อสายตา หญิงคนนั้นทรุดตัวลงกับพื้น มือกุมหัวร้องไห้สะอึกสะอื้น เธอเริ่มพูดด้วยเสียงสั่น หนูหนูไม่มีทางเลือก หนูตกงานหนี้สินท่วมหัว ไม่มีเงินเลี้ยงลูก ชาวบ้านบางคนเริ่มมองด้วยความสงสาร แต่บางคนยังโกรธจัด ชายวัยกลางคนในหมู่ชาวบ้านพูดเสียงดัง และมันเกี่ยวอะไรกับการปลอมเป็นพระ หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้น น้ำตาคลอเบ้า สายตาเต็มไปด้วยความกลัวและความอับอาย หนูแค่แค่ต้องการปัจจัยหนูคิดว่าคงไม่มีใครรู้ เสียงผู้หญิงสูงวัยแทรกขึ้น บาปมหันต์นะรู้ไหมหลอกคนทั้งวัด เด็กชายคนนั้นวิ่งเข้าไปกอดเธอ แม่กลับบ้านเถอะ เสียงตำรวจดังขึ้นจากประตูวัด หยุดตรงนั้นเลย เจ้าหน้าที่สองนายเดินเข้ามา สีหน้าจริงจังมือจับกุญแจมือแน่น ทุกคนหันไปมองตำรวจ หัวใจเต้นแรงรอลุ้นว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อตำรวจเดินฝ่าฝูงชนเข้ามาอย่างรวดเร็ว สายตาคมกริบจับจ้องไปที่หญิงคนนั้น เธอถูกร้องเรียนมาหลายวันแล้ว ข้อหาปลอมเป็นพระหลอกลวงประชาชน หญิงคนนั้นทรุดตัวลงอีกครั้ง มือกุมหัวน้ำตาไหลไม่หยุด เสียงชาวบ้านเริ่มดังขึ้นอีก จับเลยหลอกกันมานาน ไม่งั้นคนแบบนี้จะเต็มวัด ตำรวจนายหนึ่งหยิบเอกสารออกมา มีคลิปมีภาพหลักฐานครบ เธอไม่มีทางปฏิเสธได้ หญิงคนนั้นร้องไห้สะอึกสะอื้น พยายามพูดด้วยเสียงสั่น หนูหนูไม่ได้อยากทำ แต่หนูไม่มีทางไป ตำรวจเดินเข้าไปใกล้ หยิบกุญแจมือขึ้น ยื่นมือมา เสียงเหล็กกระทบกันดังชัดเจน เมื่อกุญแจมือถูกล็อกเข้ากับข้อมือของเธอ เด็กชายร้องไห้เสียงดัง แม่แม่อย่าไป ชาวบ้านบางคนเริ่มน้ำตาคลอ บางคนยังกอดอกมองด้วยความโกรธ พระแท้จากกุฏิเดินเข้ามาตรงหน้า มองหญิงคนนั้นนิ่งๆแล้วพูดด้วยเสียงเคร่งขรึม สิ่งที่เธอทำมันไม่ใช่แค่ผิดกฎหมาย แต่มันผิดศีลผิดธรรม หญิงคนนั้นสั่นเทาไปทั้งตัว หลบสายตาทุกคู่ในศาลา เสียงตำรวจพูดขึ้นอีกครั้ง เราต้องพาเธอไปโรงพักเพื่อสอบสวน ทุกคนมองภาพตรงหน้าด้วยความอึ้ง บ้างก็ถอนหายใจ บ้างก็ส่ายหน้าอย่างผิดหวัง เสียงเด็กชายยังคงดังไม่หยุด แม่แม่อย่าทิ้งหนู หญิงคนนั้นหันกลับไปมองลูก น้ำตาไหลอาบสองแก้ม ปากสั่นระริกพยายามพูดบางอย่างปากของเธอสั่นระริก เสียงแทบหลุดออกมาไม่เป็นคำ แม่แม่ขอโทษนะลูก แม่แค่อยากให้เรามีข้าวกิน เด็กชายส่ายหัว น้ำตาไหลพราก หนูไม่อยากได้อะไรทั้งนั้น หนูแค่อยากอยู่กับแม่ เสียงตำรวจเร่ง ไปได้แล้วไม่มีเวลาให้มากกว่านี้ เจ้าหน้าที่จับแขนหญิงคนนั้น พาเดินฝ่าฝูงชนออกไปช้าๆชาวบ้านแหวกทางให้ แต่สายตาทุกคู่ยังจับจ้องไปที่เธอ บางคนถ่ายคลิป บางคนสวดมนต์เบาๆบางคนยืนกอดอกถอนหายใจยาว เสียงพระจากกุฏิพูดขึ้น เหตุการณ์นี้ ขอให้เป็นบทเรียนสำหรับทุกคน อย่ามองเพียงแค่ภายนอก จงใช้ปัญญาพิจารณาให้รอบคอบ เสียงระฆังวัดดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ ไม่ใช่เสียงแห่งความสงบอีกต่อไป เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความอึดอัด และความเศร้าในใจของทุกคนในวัด หญิงคนนั้นหันกลับมามองลูกเป็นครั้งสุดท้าย น้ำตาไหลเต็มใบหน้า ก่อนจะถูกพาตัวขึ้นรถตำรวจไปอย่างช้าๆเสียงรถตำรวจสตาร์ทเครื่อง แล้วเคลื่อนตัวออกไปจากวัด ทิ้งไว้เพียง ความเงียบงัน และคำถามในใจของทุกคน ทุกคนยืนเงียบ มองตามรถตำรวจที่ค่อยๆแล่นออกไป เสียงลมหายใจของชาวบ้านดังชัดเจน ปะปนกับเสียงนกร้องเบาๆในยามเช้า หญิงชราคนหนึ่งพูดขึ้นด้วยเสียงสั่น ทำไมชีวิตมันถึงผลักคนไปไกลขนาดนี้ ชายวัยกลางคนถอนหายใจ ความจนมันน่ากลัวจริงๆเด็กชายยังยืนอยู่หน้าเก้าอี้ไม้ สายตาแดงก่ำมองถนนที่แม่หายไป พระจากกุฏิเดินเข้าไปใกล้เด็กชาย เอื้อมมือแตะไหล่เบาๆหนูมีญาติไหมลูก เด็กชายเงยหน้าขึ้นช้าๆส่ายหัวเบาๆน้ำตายังไหลไม่หยุด ไม่มีครับ เสียงพระเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ถ้าอย่างนั้นอยู่ที่วัดนี้ก่อนนะลูก ชาวบ้านหลายคนเริ่มพยักหน้า มีเสียงสนับสนุนดังขึ้น ใช่ให้เด็กอยู่ที่นี่ก่อน เราจะช่วยกันดูแล เด็กชายก้มหน้ากัดริมฝีปากแน่น มือเล็กๆกำเสื้อแน่นจนสั่น สายลมอ่อนๆพัดผ่านใบไม้ เสียงใบไม้กระทบกันเบาๆเหมือนเสียงกระซิบในอากาศ พระเดินนำเด็กชายไปที่กุฏิ มือยังจับไหล่เล็กๆนั้นไว้แน่น น้ำเสียงอ่อนโยน หนูไม่ต้องกลัวนะ วัดนี้จะเป็นบ้านของหนู ขณะเดียวกัน ชาวบ้านยังคงยืนจับกลุ่มพูดคุยกัน สีหน้าเต็มไปด้วยความสับสนความสงสารและความผิดหวัง ไม่มีใครคาดคิดว่า ใต้จีวรที่ดูศักดิ์สิทธิ์นั้น จะซ่อนความจริงที่เจ็บปวดเอาไว้เสียงลมหายใจยังคงหนักอึ้งในบรรยากาศรอบวัด ความเงียบปกคลุมไปทั่วทุกมุม หญิงชราคนหนึ่งเดินไปยืนหน้าพระประธาน จุดธูปสามดอก หลับตาพนมมือแน่น เสียงสวดมนต์แผ่วเบาดังขึ้น ขอให้ดวงวิญญาณของความทุกข์จงสงบ ชายหนุ่มอีกคนเดินถือไม้กวาด เริ่มกวาดเศษธูปที่ตกเกลื่อนบนพื้น แววตาเต็มไปด้วยความคิดหนัก ขณะเดียวกันพระรูปนั้นพาเด็กชายไปนั่งบนระเบียงกุฏิ เสียงนกร้องปะปนกับเสียงลมพัดเบาๆ พระเอื้อมมือหยิบขวดน้ำมาส่งให้ ดื่มน้ำก่อนลูกพักเถอะ เด็กชายรับขวดน้ำมา แต่มือยังสั่นริมฝีปากเม้มแน่น น้ำตายังคงไหลไม่หยุด หนู หนูไม่อยากให้แม่เข้าคุก เสียงเด็กพูดเบาๆแต่แฝงด้วยความเจ็บปวด พระมองหน้าเด็กนิ่ง ถอนหายใจเบาๆก่อนพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แม่หนูทำผิดจริง แต่พระเจ้าและกฎหมายจะให้โอกาสทุกคนกลับตัว เด็กชายก้มหน้าซบหน้ากับเข่า เสียงสะอื้นเบาๆดังไม่หยุด เสียงพระพูดต่อช้าๆ ในโลกนี้คนทุกคนมีความทุกข์ บางคนแบกมันไว้จนทนไม่ไหว เลยเลือกทางผิด แต่จำไว้นะลูก ความดียังคงมีที่ยืนเสมอ ขณะนั้นเอง เสียงรถยนต์คันหนึ่งจอดที่หน้าวัด ประตูรถเปิดออกอย่างรวดเร็ว ชายแปลกหน้าคนหนึ่งก้าวลงมา แต่งตัวดีใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวกางเกงขายาว สีหน้าเคร่งเครียดรีบเดินตรงเข้าวัด สายตาของชาวบ้านทุกคู่หันไปมองเขาพร้อมกัน ใครคือคนคนนี้ และเขามาที่นี่เพื่ออะไรชายแปลกหน้าคนนั้นเดินก้าวฉับๆ ใบหน้าเต็มไปด้วยความรีบร้อนและจริงจัง เขาเดินตรงไปหาพระที่นั่งอยู่กับเด็กชาย สายตามองเด็กชายอย่างรวดเร็วก่อนจะหันไปมองพระ หลวงพ่อครับ เสียงเขาเข้ม ผมผมมาหาเด็กคนนี้ครับ พระเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย โยมเป็นใครรู้จักเด็กคนนี้ได้อย่างไร ชายคนนั้นสูดหายใจลึก สีหน้าสะท้อนความกังวลและความเศร้า ผม ผมเป็นลุงแท้ๆของเด็กครับ เสียงชาวบ้านเริ่มกระซิบกันเบาๆ บางคนมองหน้ากันด้วยความแปลกใจ ลุงแท้ๆ พระทวนคำ และทำไมถึงเพิ่งมาวันนี้ ชายคนนั้นก้มหน้ามือกำแน่น ผมเพิ่งรู้ข่าววันนี้ครับ ผมทำงานอยู่ต่างจังหวัด ไม่ได้ติดต่อครอบครัวนานมาก เขาหันไปมองเด็กชาย แววตาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด หนู หนูจำลุงได้ไหม เด็กชายค่อยๆเงยหน้าขึ้น สายตาเต็มไปด้วยน้ำตา พยายามเพ่งมองใบหน้าของชายตรงหน้าอย่างตั้งใจ ผ่านไปไม่กี่วินาที เด็กชายเบิกตากว้าง ลุงลุงมนตรี ชายคนนั้นรีบพยักหน้า น้ำตาซึมทันที ใช่ใช่ลุงเอง เด็กชายรีบวิ่งเข้าไปกอดทันที เสียงร้องให้ดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้ เป็นเสียงร้องที่เต็มไปด้วยความโล่งใจและคิดถึง ชาวบ้านบางคนยกมือเช็ดน้ำตา บางคนยิ้มออกมาเบาๆ พระยิ้มบางๆพลางพยักหน้า อืมดีแล้วอย่างน้อยก็ยังมีญาติที่พร้อมดูแล แต่ก่อนที่บรรยากาศจะคลี่คลายไปมากกว่านี้ เสียงโทรศัพท์ของตำรวจดังขึ้นจากหน้าวัด เสียงเรียกเข้าที่เปลี่ยนทุกอย่างในวัดอีกครั้งเสียงโทรศัพท์ดังต่อเนื่อง ตำรวจรีบหยิบขึ้นมารับสายทันที ครับสถานีตำรวจครับ เสียงปลายสายพูดรวดเร็วฟังดูตึงเครียด สีหน้าของตำรวจเปลี่ยนทันที จากนิ่งสงบกลายเป็นตกใจและเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัด อะไรนะครับ ตอนนี้เลยเหรอ ชาวบ้านเริ่มมองหน้ากันอีกครั้ง เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นทั่วศาลา ตำรวจวางสายลงอย่างรวดเร็ว หันไปมองเพื่อนตำรวจด้วยสีหน้าเคร่งเครียด แล้วรีบพูดเสียงหนักแน่น มีเหตุฉุกเฉิน ผู้หญิงคนนั้นหนีออกจากโรงพักไปแล้ว เสียงชาวบ้านถึงกับตะโกนขึ้นพร้อมกัน อะไรนะ หนีเหรอ พระถึงกับขมวดคิ้วแน่น หันไปมองชายมนตรีและเด็กชายทันที ชายมนตรีหน้าซีดเผือด รีบกอดเด็กชายแน่นกว่าเดิม จะจะเกิดอะไรขึ้นอีก เสียงตำรวจรีบพูดต่อ เธอหนีไปเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมา ตอนนี้กำลังตามหา หญิงชราคนหนึ่งยกมือปิดปาก พระเจ้าและตอนนี้เธออยู่ที่ไหน ตำรวจหันไปมองฝูงชน สายตาจับจ้องทุกใบหน้า มีใครเห็นผู้หญิงใส่เสื้อยืดดำกางเกงยีนไหม ชาวบ้านส่ายหน้ากันเป็นแถว บางคนเริ่มเดินออกไปดูรอบวัด บางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรแจ้งญาติ เสียงหัวใจของทุกคนเต้นรัว บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด เด็กชายเริ่มร้องไห้อีกครั้ง เสียงเบาแต่สั่นเครือ แม่แม่จะไปไหน ขณะนั้นเอง เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลังศาลา ช้าๆหนักๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ดังชัดเจนในความเงียบที่ปกคลุมทั่วศาลา ทุกสายตาหันไปมองทางเดียวกัน หัวใจเต้นแรงราวกับหยุดหายใจ ฝีเท้านั้นหยุดลงตรงมุมเสาศาลา เงาของใครบางคนสะท้อนกับพื้น ทันใดนั้น หญิงในเสื้อยืดดำกางเกงยีนขาสั้น เดินออกมาจากหลังเสาอย่างช้าๆใบหน้าเธอเต็มไปด้วยเหงื่อ เส้นผมกระเซาะกระเซิง ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความกลัวและสับสน ชาวบ้านร้องเสียงหลง นั่นไงนั่นเธอ ตำรวจสองนายรีบควักกุญแจมือ อย่าหนีนะหยุดเดี๋ยวนี้ หญิงคนนั้นยกมือขึ้น น้ำตาไหลพราก เสียงสั่นเครือ หนูหนูไม่ได้จะหนี หนูแค่หนูแค่ เธอหันไปมองเด็กชาย สายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แม่อยากเห็นหน้าลูกแค่อีกครั้งเดียว เด็กชายสะอื้น รีบวิ่งออกจากอ้อมกอดของลุง ตรงไปหาแม่ทันที แม่แม่อย่าทิ้งหนู เสียงร้องให้ดังขึ้นอย่างเจ็บปวด หญิงคนนั้นก้มลงกอดลูกแน่น น้ำตาของทั้งคู่ไหลรวมกันเป็นสาย เสียงตำรวจลดความแข็งลง คุณคุณควรคิดถึงอนาคตของลูกนะ หญิงคนนั้นสั่นเทา กอดลูกแน่นราวกับจะไม่มีวันปล่อย พระเดินเข้าไปใกล้ พูดด้วยน้ำเสียงสงบแต่หนักแน่น หนูไม่มีใครหนีพ้นกรรม แต่หนูสามารถแก้ไขมันได้ หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความสำนึกผิด มือสั่นเทายื่นไปหาตำรวจ หนูหนูยอมแล้ว หนูจะไม่หนีอีกตำรวจเดินเข้ามาช้าๆคว้าข้อมือเธออย่างระมัดระวัง แล้วค่อยๆใส่กุญแจมือลงไป เสียงเหล็กกระทบกันดังแกรก หญิงคนนั้นก้มหน้าลงทันที น้ำตาหยดลงพื้นไม้ของศาลาอย่างต่อเนื่อง เด็กชายร้องไห้เสียงดัง กอดขาแม่แน่นไม่ยอมปล่อย แม่แม่อย่าทิ้งหนู หญิงคนนั้นก้มลง ย่อตัวลงมากอดลูกครั้งสุดท้าย เสียงเธอสั่นเครือ ลูกลูกต้องเข้มแข็งนะ แม่แม่รักลูกมาก ชายมนตรีเดินเข้าไปใกล้ วางมือบนหัวเด็กชายเบาๆน้ำเสียงเต็มไปด้วยความอ่อนโยนแต่หนักแน่น ไม่เป็นไรนะลุงจะดูแลหนูเอง พระเดินเข้ามาประสานมือ หนูทำผิดก็ต้องยอมรับผิด แต่เมื่อพ้นโทษแล้วจงกลับตัวกลับใจ หญิงคนนั้นพยักหน้า ข้าหลวงพ่อ หนูสัญญา เสียงตำรวจพูดขึ้นเบาๆถึงเวลาแล้ว หญิงคนนั้นหันกลับไปมองลูกอีกครั้ง สายตาเต็มไปด้วยความรักความห่วงใย และความเสียใจที่ยากจะอธิบาย เด็กชายยืนกอดชายเสื้อลุงแน่น น้ำตาไหลพรากแต่พยายามไม่ร้องเสียงดังอีก ตำรวจพาเธอเดินออกจากศาลา ฝ่าฝูงชนที่ยืนเงียบราวกับเวลาหยุดนิ่ง เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังเป็นจังหวะ ชาวบ้านมองตามด้วยแววตาหลากหลาย ทั้งโกรธทั้งสงสารทั้งสับสนในใจ พระหันไปมองเด็กชาย ถอนหายใจเบาๆแล้วพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งสงบ ชีวิตยังต้องเดินต่อไป และบางครั้งบทเรียนที่เจ็บปวด อาจทำให้เรากลายเป็นคนที่แข็งแกร่งกว่าเดิมเสียงรถตำรวจแล่นออกจากวัดอย่างช้าๆพาเธอออกไปสู่เส้นทางของความรับผิดชอบต่อสิ่งที่ทำ ชาวบ้านค่อยๆสลายตัว บางคนหันหลังเดินกลับบ้าน บางคนยังยืนมองตามรถด้วยสีหน้าเงียบงัน พระเดินกลับมาที่ศาลา มองเด็กชายที่ยืนเงียบอยู่ข้างลุงมนตรี แววตาเต็มไปด้วยความเวทนาและความเมตตา พระเอ่ยขึ้นเบาๆหนูต่อจากนี้ชีวิตอาจไม่ง่าย แต่หลวงพ่อเชื่อว่าหนูจะผ่านมันไปได้ ชายมนตรีพยักหน้า มือโอบไหล่เด็กชายไว้แน่น หนูไม่ต้องกลัวนะ ลุงจะพาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ เด็กชายเงยหน้าขึ้นช้าๆเช็ดน้ำตาด้วยหลังมือ แม้ใบหน้ายังเปื้อนน้ำตา แต่แววตากลับเต็มไปด้วยความหวังเล็กๆที่เริ่มก่อตัวขึ้น พระยิ้มบางๆชีวิตอาจล้มแต่ก็ลุกได้เสมอ ตราบใดที่เรายังเลือกเดินในทางที่ถูกต้อง เสียงระฆังวัดดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงแห่งความตึงเครียด แต่เป็นเสียงแห่งการเริ่มต้นใหม่ สายลมเย็นพัดผ่าน ใบไม้ไหวเบาๆราวกับโลกทั้งใบกำลังให้กำลังใจ เด็กชายยกมือขึ้นพนม ไหว้พระด้วยหัวใจที่เปลี่ยนไป ขอบคุณครับหลวงพ่อ ภาพสุดท้าย คือเงาของเด็กชายที่เดินจับมือกับลุง ก้าวออกจากวัด พร้อมกับความหวัง และบทเรียนในชีวิตที่ไม่มีวันลืม